ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Earn to Death นะครับผม มาเรามากดที่ Story เลยนะฮะ โอเค ตั้งแต่ภาคที่แล้วนะ ที่ขี่เฮลิคอปเตอร์มานะจำได้ตั้งแต่ภาคหนึ่ง โอเค วิ่งหนีมา ตรงนี้มีอะไร ซอมบี้นะครับ โอเค อ๋อ ตอนนี้เราหนีซอมบี้อยู่เหรอ โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นได้ไปถึงปั๊มที่สองอะนะ ปั๊บเข้าให้ ดูทีวีแต่ไม่มีสัญญาณ ความน่าสนใจ ผู้รอดชีวิตโปรดฟังทางนี้ ให้ทุกคนมาที่ฐานทัพ เรารอไม่ไหวแล้วปะโถย เครื่องบินลำสุดท้ายจะออกเดินทางไปที่หลบภัย แล้วก็ที่ที่เราจะอพยพไป แล้วก็ขอให้ผู้รอดชีวิตไปที่นั่นตอนนี้ ฉันมีแต่รถ และก็รถ โอ้โห มีแต่รถ ตอนนี้ผมก็ไปอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะ แม่ง ถ้าเป็น ถ้าเป็นเราจริงๆนะ ยี่สิบสี่วันรอตายอะบอกเลย โอเค ตอนนี้ผมก็อัพไปเยอะแล้วแหละ ก็ไป ดู เคยดูโดมินิกทอเรโต้ไหมครับ อืม นี่ครับ ยกล้อครับ แหม อือหือ มันน่าหวาดเสียวจริงๆเลยนะฮะ โอ้ย ติดติดติด เครื่องสองเจโบครับ เครื่องนี้แล้วก็เอาพัดลมงานวัดติดข้างหลังด้วยนะครับ มันเลยไม่เป็น รถที่ธรรมดานะครับ มันเลยเป็นรถที่แปลกใหม่สำหรับ พวกเรานะครับ ซึ่งจะเอาไว้หนีซอมบี้ เอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่น่าลงเลยเย็ดเข้ ไปครับ ซึ่งรถพวกนี้เนี่ย ถ้าเราชนมันเยอะไปหรือว่าเราไปชนอะไรเยอะเนี่ย มันก็จะ มันก็จะ มันก็จะพังนั่นเองนะครับ โอเค น่าหวาดเสียว มันก็จะพังนะครับ แล้วมันก็ <coughs> โอ้ยเหี้ย มึงไม่คิดจะล้มให้กูบ้างไง ไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดเข้ อืม ชนแม่งเลย ไอ้เย็ดเข้ อือหือ เย็ดเข้ เอาดิ มาดิ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ นี่ครับ พัดลมงานวัด หมดแล้วฮะ เครื่องของเราเนี่ยมันยังไม่แรงพอนะ เราต้องไปอัพอีก ตรงนี้มี เอ เค ด้วยเหรอ เราอัพแล้วก่อนดีกว่า น้ำมันก็จำเป็น แต่เครื่อง ความแรงจำเป็นสำคัญที่สุดครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้า ถ้ารอ ยี่สิบห้า วันเราคงตายไปก่อนแล้วแหละ คงไปตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่งแล้วแหละ ถ้าเป็นไปได้นะ นะครับ อืม แหม อัพเครื่องมาใหม่นี่มันแรงจริงๆ ฟิตเครื่องนะครับ ฟิตเครื่องครับ ฟิตเครื่อง อืม ฟิตไปดี ฟิตไปดี อืม ธรรมดาที่ไหน วิ่งมาก็โดนชนหมดอะ รถที่มันแรง อืม น่าหวาดเสียว ไปครับ ซึ่งเกมนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นเกมเก่าแล้วแหละ มันออกมาได้หลายปีแล้ว น่าจะ ห้าหก ปีหรือเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ ภาคแรกนี่ผมเล่นตั้งแต่อยู่ปสองอะ ปสองหรือปหนึ่งนี่แหละ จนตอนนี้ผมอยู่มหกแล้วอะ ก็นานนานเอาเรื่องเลย แต่ว่าเป็นเกมที่เล่นได้คลายเครียดมันมากเลยนะ มันเป็นเกมฮาๆนะ ออกฮาๆดี ผมชอบนะครับ โอเค นี่ก็จะมีจุดบอกข้างบนนะว่าเรามาไกลกว่าตอนแรกที่เรามาแล้วนะครับ มันก็จะมีจุดสีเหลืองบอก โอเค ถ้าถังน้ำมันเรา ถ้าน้ำมันเราใกล้หมดเนี่ย คุณก็แค่กดพัดลมงานวัดของเราที่เบอร์สามนะครับ มันก็จะทำให้คุณพุ่งหน้าขึ้นไปได้นะครับผม นี่แบบนี้ แล้วก็จะหมด หมดตุด ใกล้ถึงแล้วนะอีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น แค่ครึ่งนิ้วเอง ต่อไปที่เราจะอัพก็คือ ถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันจำเป็นมาก อ้าว ตังค์ไม่พอ no no โอเคเราเพิ่มถังน้ำมันมาแล้ว ออกตัวฮะ คือการออกตัวเนี่ยมันก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกตัวแรงเนี่ยเราก็ได้เปรียบนะครับผม แต่เราไม่ได้ไปแข่งกับใครครับ เราแค่หนีซอมบี้เฉยๆ ผมเป็นแค่ชายผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่จะหนีซอมบี้ ซึ่งตอนนี้ผมต้องขี่รถหนีซอมบี้ไปก่อนนะครับ อืม ซอมบวย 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 อืม ซอมบวย มาดิ มาดิ รู้จักรถพี่ดอมินิกทอเรโต้ป่ะครับ เออ ถูกแล้ว ดอมินิกทอเรโต้ โคตรแรงอะผมบอกเลย เนี่ยครับ อืม มาดิ เป็นไงอะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแรงม้า คิดดู หนึ่งแรงม้าก็เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก นะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก หน่วยเป็นอะไรไม่แน่ใจนะฮะ หนึ่งแรงม้า อือหือ เป็นกูคงตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละ แต่พอดีว่ารถพี่มันแรง ไอ้เหี้ยนี่มันผัดบาร์เทนเดอร์แน่เลย ไม่ไปชงเบียร์วะ ไม่ไปชงเหล้า ไม่ไปชงอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ครับพัดลมงานวัดเบอร์สามของเรา แรงโคตรพ่อโคตรแม่ขนาด โอ้โหเหี้ย ขนาดเจ้าอาวาสยังไม่ยังไม่เอาอะเอามาให้เราอะครับ น่าจะแรงน่าดูเลย ต่อไปที่เราจะใช้นะครับ เออโอ๊ย อะไรอะทำไมต้องมีโฆษณาด้วยอะผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจเลย โอ้ โฆษณาน่าเบื่อ ต่อไปที่เราจะอัพก็คืออะไรวะ ปืนมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ที่เราจะอัพต่อไปก็คือ อะไรดีวะ อะไรดีวะ นี่นะ เครื่องนั่นเอาเครื่องเหลือหกสิบสามบาท ตอนนี้เครื่องตันละ อืม ออกตัวดิ ออกตัวแป๊บ อืม มาดิ มาดิ อืมหืม หืม หืม สโลว์ช้านะเนี่ย กลัวนะ กลัวนะ กลัวนะเนี่ย มาดิ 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 เออ มาดิ เคยกลัวที่ไหนอะบาร์เทนเดอร์ ชนให้ดิ อืม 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 ชนก็ให้ โอ้โห แทบร้อง แทบร้อง สองเจโบ สองเจโบนะครับ อืม เอ้ย เอ้ย อย่า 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 อย่าเชียว สองเจโบกู อุตส่าห์ไปฟิตเครื่องมาใหม่นะเนี่ย ควันไม่ไหลด้วยนะฮะ แต่ไม่แน่อาจจะไหล นั่นไง ควันออกแล้ว หม้อน้ำแห้งนะครับ ไม่ต้องคิดมาก หม้อน้ำแห้ง ไม่เป็นไร ลูกไม่ได้ติด โอ้โห เหี้ยกระจังหน้ากูไปหมดแล้ว อืม เอาดี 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 มาดี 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 ชน โอ้โห เหี้ยซอมบี้ฟิวเลยสัตว์ เคยกลัวที่ไหน พัดลมงานวัดเบอร์สาม ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยพัดลมไม่มีถอยหลังด้วย อืม ชนตูด เท่าเดิมเลย ต่อไปที่เราจะอัพก็คือ ถังน้ำมัน เหี้ยเอ้ย ตังค์ไม่พอ น้ำมันแค่นี้แพงวะ มา จัดเข้าให้ เหี้ย จัดเข้าให้ มาดิ มาดิ อืม มาดิ รถกูแรงนะเว้ย จากสำนักเชียงกง อืม ชนไปดิ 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 ชน ชนไปดิ มาดิ โอ้โห เหี้ย เกือบไปเลยนะ เมื่อกี้เกือบไปแล้ว อื้อหือ นะฮะ รถเราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วฮะ ขนาดซอมบี้เรายัง ไม่ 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 เหี้ยเอ้ย ช้า ช้าตรงเนี้ย ไอ้สัส จะระเบิดก็ไม่ระเบิดไอ้เหี้ย มาดิ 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 มาดิสัส เคยกลัวเหรอฮะ กลัวเหรอครับ กลัวเหรอครับ หืม โอ้โห เอ้ย เหี้ย โคตรเกลียดกล่องตรงนี้เลยสัส ไอ้สัส ไอ้สัส มาดิ เออ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ หม้อน้ำแห้งอีกอะ อื้อหือ เพิ่งจะเติมน้ำไปเมื่อกี้ โอ้โห พังไอ้เหี้ยแน่พังไอ้เงี้ย อืม มาดิ มาดิ กลัวปะล่ะ ฮะ ไอ้น้อง โอ้ย อย่าเพิ่ง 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 พัดลมงานวัดเบอร์สาม โอ้ โอ้ย เหี้ยเท่าเดิมเลยอะไรวะ ไม่ได้การนะอย่างเงี้ย ต้องอัพ อัพอะไรดีวะ นี่มันต้องอัพฟันเฟืองเครื่องนี่ ไปครับ มัน ยกล้อครับ ผมใส่ยกฮะ ไปครับ ไปครับ ไป อืม จัดปะล่ะ มึงจัดกับกูปะล่ะไอ้เหี้ย มาดิ อืม ปั่นหน้า ไอ้เหี้ยปั่นหน้า ทำเป็นร้อง ไอ้พวกซอมบี้หน้าโง่ ไอ้พวกซอมบวย โอ้โห หวาดเสียว กูว่าถ้าเป็นทหารนะทหารแม่งตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโดนซอมบี้แดกแล้วเนี่ยรอตั้งหกสิบเจ็ดสิบวันแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่วันแล้วมั้ง อึ๊บ อึ๊บเข้าให้ มาดิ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 มาเฮ้ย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 อืมนี่เป็นสูตรเป็นสูตร บอกแล้วกูแบบรถกูไม่ธรรมดาหรอก รถกูธรรมดาที่ไหนอะฮะเพราะว่าธรรมดาโลกไม่จำครับ อืมมาดิมาดิ มาดิ โอ้ ไอ้เหี้ยกระจังหน้าหายไปหมดแล้ว มาดิ มาดิมาดิไถอ่ะเออกูไถอ่ะทำไมหรอ ทำไมหรอครับทำไมทำไมทำไมหรอฮะ กลัวเปล่าฮะไอ้น้องกลัวพี่หรอ กลัวพี่หรอไอ้น้องหืม พัดลมเบอร์สามโรงงานวัดเบอร์สามนี่มัน แรงจับใจผมจริงๆเลย สัตว์เอ้ย หมดซะก่อน ไอ้เย็ดเค เอาแยะเอาแยะ Shopee ไม่เอาห้าบาทยังไม่เอาเลย ต่อไปที่เราอัพ ถังน้ำมันเคสามร้อยเก้าสิบ ถังน้ำมันเหี้ยสามร้อยเก้าสิบ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ซอมบี้อย่างนี้มึงจะมีร้านขายอีกเหรอวะ เออช่างเถอะมันก็เป็นเกมตลกตลกดี ดูดิ ถ้าอัพหมดแล้วมันต้องถึงนะตามที่เคยเล่นมาตามเซนส์ที่เคยเล่นน่ะ โอ้ยแรงเว้ยแรง โอ้ มาดิมาดิยกล้อด้วย ยกล้อไปดิยกล้อโอ้ไม่ขึ้นวะ ยกล้อไถด้วยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบพังหมด พังหมด อืมมาดิ ยกล้อยกล้อกาแฟรู้จักไหมกาแฟยกล้อยกล้อ ไถไปเลยเพื่อนไถเลยไถเลยอืม โอ้โหไม่โดนถังระเบิดวะ โอ้เบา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  อืมอะไรวะหม้อน้ำแห้งเงี้ยวอ่ะนี่เติมน้ำไปเมื่อกี้เองนะ พังโอ้โห ไอ้เหี้ยน่าหวาดเสียวจ้า อืมมาดีมาดี มาดีมาดี มา มาครับมา ไม่เคยกลัวอะไรครับนอกจากกลัวน้ำมันหมด โอ้โอ้โจโอ้โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิสัตว์ มึงก็มาดิเหี้ยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยมึงดูรถไอ้สัตว์จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วเอ้ยจะ ending broken จบแค่นี้แหละมันพังแล้วยังผมยังมีพัดลมงานวัดเบอร์สาม โอ้โหเหี้ยพัดลมเหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยพัดลมงานวัดไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวถึงแล้ว ผมว่าน่าจะอัพ อัพ อัพอะไรดีวะ อัพเครื่องให้มันสุดไปเลยเออ ดูดิมันจะไปยันไหนวะฮะ ดูดิมันจะไปยันไหนฮะ ดูได้เลยไปยันไหนฮะ ไปยันไหนฮะจะไปยันไหนวะ ไปยันไหน ไปยันไหน มาสิมาสิ มาสิมาสิมาสิครับ มาสิครับมาดิมาดิพวกเหี้ย มึงคิดว่ามึงเก่านักเหรอฮะอืมจัดเข้าให้ พวกขาด รถเหี้ยกันนะ เฮ้ยอืมเกือบไปดีว่าผมมีเซนส์ดีว่าผมมีเซนส์ดีว่าผมมีเซนส์ ตัวนี้เบาครับโอ้โหหม้อน้ำ หม้อน้ำมันแห้งไงไวเกิน รถก็ไม่ได้แรงนะ พัง ไอ้เหี้ยหลุดเป็นชิ้นเลยสัส นี่จะขับได้เหรอวะ พัดลมงานวัดมึงเอาอะไรทำวะนั่นน่ะไอ้เหี้ยแม่ง ตัวนั่นเบ้อเร่อเลยแล้วอะไรจ่ายวะเอาไฟที่ไหนจ่ายฮะ เอาไฟที่ไหนจ่าย โอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพัง มาตอนนี้ก็แย่สิครับ มาตอนนี้ก็แย่เลย มาดิมาดิ พวกซอมบวยซอมบวยเป็นไง กูอบไอ้น้ำมันเนี่ยเห็นเปล่า ควันขึ้นเต็มเลยพวกเหี้ยพวกเหี้ยทั้งหลาย พวกเหี้ยทั้งหลาย พวกเหี้ยทั้งหลาย อืด อืดไอ้เหี้ยโคตรแรงไอ้สัตว์ อ้าวความเดิมต่อจากคราวที่แล้วนะครับพอดีว่า เกิดอาการอุบิเหตุสักนิดหนึ่งนะฮะก็ได้มาต่อกันเลยเดี๋ยวจะเล่นให้ถึงปั๊มตรงนู้นนะครับ อืมยกล้อเหมือนเดิมนะครับเขาว่าผมว่าคราวนี้น่าจะไม่อบไอน้ำอีกแล้วนะ อือหือเป็นร้อนในนะครับก็เลยพูดติดๆขัดๆนิดหน่อย มามามาดีมาดี พวกสะทุน อุ้ย รับรู้ได้ถึงความแรงของรถนะครับเพราะว่าถ้าปกติเมื่อกี้มันจะติดนะแต่นี่ไม่ติดเลย อ๋อมาดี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 บาร์เทนเดอร์ก็ชนดิ อืมหัวแตก หัวแตกไปดี หัวแตกไปอืม ครับโถเอ้ยเข้าให้ เข้าให้ โอ้โอ้โหอะไรวะ อบอบไอ้น้ำอีกแกโคตรเบื่อเลยโคตรโอ้ ไอ้เหี้ยพังอะไอ้เหี้ยพังดีว่ายางหนานะครับยางเบอร์ร้อยทับร้อยนะครับ บอกเลย ปั่นทีหินกระจาย หน้าซอมบี้อย่างพวกมึงคงไม่เหลือ อืมอือหือไงแรงปะล่ะโอ้ยอยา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  เดี๋ยวมึงพังตอนนี้ไปอบไอ้น้ำก่อน อบไอ้น้ำแป๊บ มาดิ มา อืมรถพี่แรงอะน้อง น้องไม่เข้าใจหรอก เป็นไงล่ะ ขนาดไม่มีกระจังหน้าพี่ยังสู้เลย ไหวไหม ไงน้องสาวอุ้ยไหวอะเปล่าไหวอะเปล่าอืม ไหวอะเปล่าเบเบ้ อูโอ้ยไอ้เหี้ยติดตรงนี้อู้อะไรวะ โอ้โหไอ้เหี้ย มึงไม่คอหักเลยอะ มึง ยืนเฉยๆนะนั่งเฉยๆ ต่อไป เอานี้โอ้อะไรวะ แม่งขึ้นจังเลยโฆษณา หัวร้อนนะเนี่ย นี่ครับ นี่ได้ไหมไม่ได้มา บัวบิเลบโบนนี่นี่ครับ สอง เจ โบ สอง เจ โบ นี่มันเครื่อง สอง เจ โบเว้ย สอง เจ โบ เฮ้ย เฮ้ยคิดอะไรเพลินๆนิดหน่อยครับคุณผู้ชมพอดีเลยเงียบไป มาต่อเลย คราวนี้จะไม่อบไอ้น้ำห้ามอบไอ้น้ำเด็ดขาด ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับไปดีไปดีไปดี ไป เออแรงแล้วแรงแล้วรถแรงแล้วไปอัพเครื่องสอง เจ โบมาใหม่ ไปครับอืมโอ้โหอบไอ้น้ำอีกแยะไม่เข้าใจเลยพอผ่านตรงนี้ทีไรต้องอบไอ้น้ำทุกทีเลย ตอนนี้ห้ามแพ้ครับเราจะไม่แพ้ครับ แล้วก็เราจะไม่ เราจะต้องถึงปั๊มแหละ เมื่อกี้แม่งเจอไอ้สะพานตรงนั้นมันสกัดดาวรุ่งแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาคืนตีแก ไปเลยไปเลย ไปเลยแปลงร่างก็ได้ เออแปลงร่างก็ได้ไม่งอ ไม่งอด้วยไปดีโหน้ำมันน้ำมันก็เหลือเยอะอยู่นะ สองขีดสามขีดสองขีดละขีดเดียว อืมเข้าให้ เข้าให้ อู้ย รถแรงปะล่ะ อะไรวะพังเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 ไปค่อยๆไป เออ เดี๋ยวมันสกัดดาวรุ่งเรา จะสกัดดาวรุ่งกู สกัดดาวรุ่งกู สกัด สกัดดาวรุ่งกูเหรอ สกัดดาวรุ่งกูเหรอ นี่นี่นี่ตรงนี้สกัด อุ้ยเหี้ย กล้วยพังเลย ไอ้สัตว์ ที่เดิมเป๊ะ บอกเลย เลยมานิดหนึ่งด้วย ต่อไปเราจะอัพ อ้าว เต็มแล้วคราวนี้ มันต้องได้แล้วแหละ นายคิดเหมือนฉันไหม อ๋อ ไอ้เหี้ยคนขับมึงหน้าตานิ่งมากอะ ขนาดรถชนซอมบี้ แม่งชนระเบิดหน้าตามึงยังนิ่งมากอะ แบบแล้วไงอะไอ้เหี้ย โคตรเลย ไป ชนนะ โอ้โห เหี้ยขาดครึ่งเลย ไปดี น่าจะเป็นเกมแบบ คลายเครียดนะ เด็กๆเล่นได้ป่ะวะเนี่ย เด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี โอ้โอ้โอ้ โอ้ย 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 มาดิ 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 เย้เย้ตรงนี้ โอ้โห กำลังจะบอกว่าอย่าอบไอ้น้ำเชียว ไปครับ อืม อุ้ย ดีไม่พัง ดีไม่พัง รถไก่ย่างมาแล้วจ้า ไก่ย่างไม้ละห้าบาท เมื่อกี้อบซาวน่าไง ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมั้ง กลายเป็นรถไก่ย่าง อ้าว ไอ้เหี้ยควันดำทั้งนั้น โอ้โหพังเลย ที่สกัดดาวรุ่งจัด หืม ก็รู้นะ กูจะชนะอยู่แล้ว ไม่ให้กูชนะ ตรงนี้ระวังระวัง มันมี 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 อ่า กูรู้ กูรู้จะ อะไรอ่ะ โอ้ ดูเขาทำกับผมดิ กูจะถึงอยู่แล้ว อื้อหือ ไม่รู้แบบ ไม่เต็มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ตังขนาดเนี้ย อืม มาดิ มาดิ ตีลังกาก่อนทีงด้วยแหละ บอกเลย สเต็ปเทพเนี้ยไม่มีใครทำได้นอกจากผมคนเดียวครับ มาดิ ยกล้อนะ รู้จักกาแฟยกล้อป่ะน้องๆ กาแฟยกล้อมาดิ มาดิ มันก็มาดิ นี่ครับ มาดิ แรงปะล่ะ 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 แรงไหม แรงไหมบอกผมที แรงไหมบอกผมที แรงไหมฮะ มาดิ มันก็มาดี ไอ้สัส เอเท่ วู้ฮู้ อือ เขาให้ อู้ย เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพัง ดีไม่พัง ไม่กลายเป็นไก่ย่าง เอ้ย เฮ้ย ยังไม่เท่าไหร่ อันนี้อบในน้ำอยู่ ถ้าไก่ย่างต้องควันดำนะฮะ เพราะว่าไก่ ไก่ชาวล็อกนะครับ มันเลยดำ โอเคปะ นี่ รถ รถมันแรง รถมันแรง รถมันแรงดีจริงๆ มาดิ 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 มา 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 มาดิ เออ เป็นไง ไก่ย่าง ยังไม่ไก่ย่างนี่หว่าลืมไป อบไอน้ำอยู่ ถ้าไก่ย่างควันดำนะจ๊ะ อือหือ แรงจัด เฮ้ย ไอสัตว์ อื้อหือ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ แบบ หัวร้อนเลยอะ โห เจอแบบนี้ ใครๆก็หัวร้อนครับ โอ้ย ไกลกว่าเมื่อกี้หน่อยเว้ย ก็ยังดี อื้อหือ Shopee แมวแมวแสนแสนหนึ่งกูก็ไม่เอา เอาไปอัพ อัพนี่ดีกว่า อ่า คราวนี้ละโครงเหล็กทั้งอัน มีปืนด้วย มาดิ โอเค มีสิบนัด ไม่น่าติดเลย บอกตรง แต่ว่าสิบนัดมึงยิงสักสักนัดยังเนี่ย อ๋อ นี่ไงนัดแรก นัดสอง นัดแรกไม่เป็นไร นัดต่อไปไส้กระจายนะครับ อื้อหือ แรงจริง แรงจริงบอกต่อนะครับ ท่านใดที่สนใจครับ ก็ติดต่อ อ๋อ ไอ้สัตว์ตกใจหมด นึกว่าน้ำมันหมด กูร้องฮะเลย ชนไปดี นี่ไงก็โดนไปดี ไม่มีก็โดนไปดี เนี่ยถ้าตรงนี้เป็นเนินจะตีลังกาสักที ตีลังกาสักทีนึง เอ้ย รถพี่แรง ใจเย็นๆ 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 ค่อยๆคุย ค่อยๆคุยกัน อึด อุ้ย พังไหม ไม่พัง รถกูอัปเกรดมาสุดแล้ว บอกเลยรถพี่เนี่ยขั้นเทพ ป๊าด อืม เขาให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนโดนโดน โดนไม่ดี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  โดนไม่ดีเออโดนกูเข้าให้ห้ามพัง ห้ามพัง ห้ามห้ามเฉียวห้ามเฉียว เออคราวเนี้ยถึงแน่ ไม่ถึงอ่ะโอ้โห จะผมแก้ผ้าได้เลยครับ บอกเลยตรงๆเลย เออ รถพี่มันแรง รถพี่มันแรงใครก็อยากเห็น โดมินิกทอเรโต้อะยังเป็นลูกน้องพี่เลยผมบอกตรงเลย ถึงยังไงก็ถึงนะ รู้เปล่าวะ ไม่ใส่กูโดนแก้ผ้านะไม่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 เป็นไปไม่ได้ทางแบบนี้ทางแบบนี้ เป็นไงอุ้ย ได้รถคันใหม่ครับรถของคุณปู่ ไปครับ โอเคไปละเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่ง